สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel นะคะ มาเช็ดหน้าให้น้องใบบุญตอนเช้าๆนะคะ
ครับตอนนี้สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับตอนนี้น้องใบบุญของเราก็สู่ภาวะเกือบจะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ อาการดีขึ้นเป็นลำดับครับ ตามลำดับนะครับ
เช็ดด้วยน้ำอุ่นๆนะคะ
ใส่น้ำร้อนนะครับน้ำอุ่นนะครับ เช็ด ฆ่าเชื้อให้ตอนเช้านะครับ แล้วก็จะรักษาแบบแผนโบราณควบคู่นะครับ เพราะตอนนี้คุณหมอก็เอาเลือดไปตรวจอยู่ครับยังไม่ให้ยาอะไรนะครับ เอาเลือดไปตรวจอยู่นะครับ
เช็ดมือด้วยพ่อมือ
นี่ก็ชนแล้วครับเนี่ยครับอาการน้องใบบุญจะอยู่แบบนี้ครับนี่ใบบุญจะไปอยู่แบบนี้ครับจะมีแรงชนแล้วตอนนี้
เช็ดมือก็ด้วยมือ
มานี่ครับผม นู่นเรียบร้อย เรียบร้อย
กินน้ำยังพ่อ
ยังเดี๋ยวให้กินยา เฮ้ย อยากเล่น
เต็ก
อาการจุดปล่อยอยู่
ใบบุญ <laughs> หายแล้วเหรอคะ เอ้ยสวัสดีจ้าแม่แม่ก่อนสวัสดีจ้าก่อนจ้า จ้าแม่ เอฟ ซี กับลูกจ้าแล้วจ้าแม่แม่ก่อนแม่เป็นห่วงลูกนะ จ้าก่อน แม่ไปไหน เร็ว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 
นี่เป็นน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นเช็ดถูให้ตอนเช้าเพื่อหน้าเลย นะครับอยู่ประมาณนี้ ชนนะครับมีแรงชนท่อแล้วครับตอนนี้ ดูครับมีเตะแล้ว มีขาหน้าเคลียร์แล้ว แรงเริ่มกลับมาคืนแล้วสาวน้อยจอมซนของเรา ก็ถือว่ารักษาถูกทางครับถือว่ารักษาถูกทาง เป็นการรักษาแบบแผนโบราณแบบดั้งเดิมด้วยครับ อุ้ยมีขาหลังแล้วครับ นี่คือใบบุญของเราครับ ยอมเตะขาหลัง
คันนะ
อืม อืมอืม พอหายปุ๊บไปช่วยพ่อตักน้ำเลยครับใบบุญไม่ใช่ธรรมดานะครับเก่งนะครับ
นี่ ขาหน้าขาหลัง
มีขาหลังแล้วครับ
ขาหลังเตะถนัดนะ
ถ้าหายแล้วอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ยเตะสูงซะด้วย ไม่เขาจะขาหน้าให้ก่อนนะ เดี๋ยวดูครับ ได้ทุกได้ทุกถังทำยังไงนะ ตักน้ำให้พ่อไป นะ โอ้ย วิ่งเลยครับ
ตักน้ำตักน้ำ เหยียบแล้ว
วิ่งครับ ไปแล้วนะทุก ได้ถังน้ำไปแล้ว ได้ถังน้ำไปหนึ่งวิ่งแล้ว ไปไทยไปไทย ไปเกี่ยว ไปเลยครับ
ไหนครู วิ่งมาแล้ว
จ้าเอ๋ลูกสาวพ่อเป็นยังไงบ้าง หายขึ้นบ้างยังลูก เห็นผ้าแล้วเห็นผ้าแล้วหาของเล่นแล้ว เป็นไงเห็นเห็น เป็นไงวิ่งยังโอ้วิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว จะทำอะไรทางพ่อหรือมันจะไปทางพ่อ
จำได้ด้วยนะคะ
มานี่มามากอดพ่อหน่อยเร็ว นี่มา นี่มา มามานี่เร็ว นี่มา
ไปนะ
ให้พ่อกอดหน่อยมาโอ้โหเต็มเมื่อวานไม่ได้กอด เมื่อวานทำให้พ่อ ห่วงเลยยายตัวดีนี่ ยายตัวดีเนี่ยให้พ่อซึมเศร้าด้วยนี่ทำให้พ่อห่วงอย่างหนักเลยเนี่ยคนนี้นี่ คนนี้นี่ โอ้โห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 คนนี้ เริ่มมากลับคืนแล้วเริ่มกลับคืนมาอีกแล้วโอ้ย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 กอดพ่อแล้วกอดพ่อแล้ว โอ้ยทำให้พ่อห่วงซะ เมื่อวานทำให้พ่อห่วงอย่างมากเลยเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานทำให้พ่อห่วงเยอะเลยคนนี้นี่ ไม่ได้นอนเลยนี่
นับจิตุเธอในเขตหลัก
จริงเลยคือเลยมันตั้งที่ไทยไว้ไทยอย่างผมรำคาญเลย
ที่กี่กี่กี่เตะละเพื่อ แต่ละยิงกันเตะ
เฮ้ยทำบ้าเลย ได้เลยได้คนนี้ โอ้ยรองเท้าพ่อไปไหน ไปบุญ บุญของพ่อไปไหนเอามาเนี่ย เห็นนะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี และที่เป็นห่วงขอบคุณมากนะลูกนะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนะครับที่เป็นห่วงน้องใบบุญนะครับแล้วก็ฝากขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้ตอบ คอมเมนต์เมื่อวานนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาได้ตอบครับเพราะว่ามัวแต่ไปหายามารักษา ก็วิ่งหาโน่นหานี่นะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบสักคอมเมนต์นะครับเมื่อวาน เนี่ยครับอาการของบุญบุญขอบคุณครับแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีจ้าเนี่ยครับ อาการของน้องตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้น ตามลำดับนะครับดีขึ้นตามลำดับ ก็ได้ประมาณแปดสิบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ครับตาเจียวแหววแล้วสวัสดีจ้า โอ้ขอบคุณพ่อนะโอ้รักพ่อรักพ่อรักพ่อโอ้รักพ่อรักพ่อรักพ่อหอมแก้มพ่อด้วยโอ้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  โอ้ใหญ่ตัวดีให้พ่อห่วงอยู่เมื่อวานนี่ตัวนี้ อะไรอยากได้อะไรอะไรนี่ไปเอาไป ได้ของแม่เหมยเหรอ โอ้ยโอ้ยเด็กดื้อนี่หาแต่ของเล่น นี่อาการก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าถือว่าดีมากครับดีกว่าเมื่อวานมากแจ่มใสกว่าเมื่อวานครับ ดูจากชนดูจากขาหลังเตะบ้างแล้วนะครับ นะครับดูตาก็จะเกี่ยวแววประมาณนี้ครับเยอะนะ ตัวก็อุ่นนะครับไม่เย็นนะครับตัวอุ่น ถือว่าดีครับ นี่ครับ ดูครับดูจากขึงหูขึงอะไรครับไม่เหมือนเมื่อวานครับ คืออาการล่าสุดของน้องใบบุญนะครับ ก็หลายท่านก็เป็นห่วงนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ ถ่ายให้ชมกันตอนเช้าครับหลังจากล้างหน้าล้างตาเช็ดตัวให้เรียบร้อยก็จะอยู่สภาพนี้ครับถือว่าดีมากครับดีมาก ดีกว่าเมื่อวานเป็นหลายเท่านะครับ นะครับหน้าก็ไม่บวมไม่อะไรนะครับ ปกติของใบบุญอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็บนอย่างที่เราดู
เก้า
นะครับ ดูจากเล่นดูจากล่าเริงเลยครับ ใบบุญสาวน้อยของเรา เป็นไงหายยัง หายยัง หายแล้ว หายแล้วหายแล้ว หายแล้วพ่อหนูหายแล้ว หายยังลูกสาวพ่อ หายแล้ว หายแล้วหายแล้ว นี่ดูขาสิถ้าหายแล้วก็นี่เลยแหละ เอ๊ะแล้ว เนี่ยถ้าหายอยู่ประมาณนี้เลยแหละรู้จักเตะรู้จักทีบเลยแหละคนนี้นี่คนเล็กๆพ่อนี่โอ้ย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 มันทับพ่อแล้วโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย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  มือไม่โยนลมโอ้ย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  วันนี้ก็ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับต่อไปนี้ก็สู่สภาวะปกตินะครับเกือบจะปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ฝากขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ท่านครับที่ให้ความห่วงใยและก็เมตตาน้องใบบุญนะครับที่เป็นห่วงมีหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาครับวันนี้ก็แจ้งอาการของน้องใบบุญครับว่า อาการดีขึ้นเยอะแล้วครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ